อ่าครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเอ้ยไม่ได้มาสอนมาสาธิตวิธีการ เชื่อมเหล็ก แบบบ้านๆนะครับผมด้วยตู้เชื่อมไฟฟ้านะครับ ตู้นี้ก็เป็นตู้กระแสตรงนะครับผมขนาดสามร้อยแอมป์ครับ ตู้รุ่นเก่านะครับ ผมก็จะมาเชื่อมแค่มาสาธิตนะครับก็ไปพวกรถไถเก่าๆครับ จะมาเชื่อมติดกันนะครับผม ที่งานนี้เราก็ควรจะหาคีมล็อกนะครับ งีบไปเพื่อให้มันติดกันนะครับอ่านี่ครับผมเอาคีมล็อกงีบไปนะครับหาเหล็กดุนจักน้อยนึง คราวนี้เราก็เอาสายดินนะครับ งีบ เอาสายดินงีบครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมเราก็จะเอาลวดเชื่อมนะครับ ใส่ปาก ผมก็งีบแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ครับผม อันนี้ก็ทำการเปิดตู้ครับในการเชื่อมทุกครั้งเราควรจะใส่แว่นนะครับผมเพื่อถนอมสายตานะครับ ครับผมอันนี้ก็เปิดเครื่องนะครับ ครับผมผมก็ได้ทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับ ครับผมเราต่อไปก็จะให้เราทำการเคาะนะครับว่าไฟมาหรือยังนะครับ อ่าครับผมประมาณนี้ครับ อ่าครับผมกลับท่าครับ อ่าครับผมพอนี้พอเราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดตู้นะครับ อ้าย <laughs> นี่ครับผมชิ้นงาน เดี๋ยวก่อนครับมันร้อนครับ ถ้า นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็เชื่อมไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ก็เชื่อมได้ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ